หลุดปากมาใช่ไหม อันนี้เป็นท่อนจำได้แค่นี้นะเพลงเก่ามากเดี๋ยวมาฟังกันประวัติของแพท พาวเวอร์แพท เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจสวัสดีปีใหม่นะครับคลิปแรกของ YouTube Facebook ทนายคู่ใจนะกับผมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับคุณเปียนัทเรคคอร์ดอยู่ข้างหลังกล้องนะฮะ ผมจะมาเล่าประวัติของแพท พาวเวอร์แพท ให้ฟังนะเป็นนักร้องในสมัยที่ผมเรียนหนังสืออยู่ในตอนนั้นเด็กมากเลยอ่ะเกือบเกิดไม่ทันนะนะหน้าเด็กมาก คือคุณแพทเนี่ยเขาก็ร้องเพลงอย่างที่ผมร้องไปเมื่อสักครู่เนี่ย แต่ไม่สามารถเปิดเพลงได้นะเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ทีนี้ เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนเป็นข่าวดังมากเลยนะครับข่าวเกี่ยวกับการบุกจับนักร้องบุกจับดาราเกี่ยวข้องกับยาเสพติด คุณแพทเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับของกลางยาเสพติดจำนวนเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองเพื่อค้าและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย อัยการฟ้องไปสองประเด็นทั้งครอบครองเพื่อจำหน่ายจำหน่ายโดยผิดกฎหมายไปถึงชั้นศาลคุณแพทก็รับสารภาพศาลก็ลดโทษให้เพราะว่าการรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการค้ายาหรือจำหน่ายยาเนี่ยนะครับอัตราโทษสูงสุดคือประหารนะถ้าสู้นี่คือประหารแต่ถ้ารับสารภาพก็จะเหลือจำคุกตลอดชีวิตประหารรับสารภาพเหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตเหลือห้าสิบปีห้าสิบปีก็จะมีการลดโทษลดโทษลดโทษกันไปติดจริงก็ประมาณสิบหกปี ในสมัยก่อนอันนี้เป็นข่าวที่ดังมากแล้วพอออกจากคุกมาถามว่าคุณแพท พาวเวอร์แพท ดังขนาดไหนในสมัยช่วงหนึ่งเนี่ยแกรมมี่ก็ทำเป็นเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงเชียร์ที่จะมีโจอี้บอยมีมอสมีหลายนักร้องมาร้องด้วยกันทั้งเพลงแล้วจะมีช็อตหนึ่งที่คุณแพทก็มาร้องด้วย มันแสดงให้เห็นว่าเขาดังมากจริงๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับดาราศิลปินที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด วงการบันเทิงณสมัยสิบเจ็ดปีก่อนเนี่ยเขาจะแบนเขาจะไม่ให้ออกข่าวเลยแต่ครั้นี้หนักกว่านั้นก็คือไม่ใช่แค่เสพค้าด้วยค้าด้วยก็เข้าสู่เรือนจำไปตามขั้นตอนทางกฎหมายอยากจะบอกเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับใครก็ตามที่คิดว่าการค้ายาการจำหน่ายยาเป็นหนทางให้รวยนะครับดูแล้วจะเห็นภาพนะตอนสมัยที่เขาถูกจับเนี่ยเขาก็ดังอยู่แล้วนะแล้วพอผ่านไปเนี่ยสิบหกปีหน้าเขาที่เปลี่ยนไปเลยนะผมก็จำไม่ได้เลยแม้ว่าเราจะได้เงินมาง่ายแต่ไม่ได้แปลว่าเงินตัวนั้นจะยั่งยืนแม้ว่าช่วงโควิด สิบเก้า จะทำให้คนตกงานก็อย่าหาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายสุดท้ายแล้วครับแรกๆอาจจะได้แต่หลังๆจากนั้นแล้วเนี่ยสายสืบมันเยอะครับปล่อยยายังไงเนี่ยสายสืบตำรวจเขาก็มีแฝงอยู่ในสายยาอยู่แล้ว เขาก็ต้องรู้แหละว่าใครเป็นคนขาย เอาเลยนะครับวันนี้นะครับสงสัยตรงไหนเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้นะฮะทนายรณรงค์พร้อมจะให้คำตอบนะฮะวันนี้คลิปสั้นๆครับสวัสดีปีใหม่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่